อธิบายองค์ของศีลแต่ละข้อ ศีลห้าแต่ละข้อนั้นมีองค์ของศีลโดยเฉพาะ บุคคลผู้รักษาศีลนั้นจึงควรเรียนรู้องค์ของศีลแต่ละข้อให้ดี เพื่อให้รู้ได้ว่าตนเองมีศีลหรือละเมิดศีลข้อนั้น ถ้าบุคคลใดกระทำอกุศลกรรมจนครบองค์ของศีลข้อนั้นๆแล้ว บุคคลนั้นจึงชื่อว่าได้ละเมิดศีลข้อนั้นแล้ว แต่ถ้ายังไม่ครบองค์ของศีลข้อนั้นๆ บุคคลนั้นยังไม่ชื่อว่าเป็นผู้ละเมิดศีลข้อนั้น
ศีลห้า งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ความหมายแต่ละศัพท์ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา สุราบวกเมรยะบวกมัชฌะบวกปมาทะ บวกฐานา สุราคือ เหล้าเบียร์เป็นเหตุที่ทำให้ใจกล้าขาดสติ เมรยะคือ น้ำเมาเบียร์เฮโรอีนยาบ้า ยาเสพติดต่างๆ มัชฌะคือเครื่องมึนเมา ปมาทะคือประมาท ฐานะคือเป็นเหตุให้เกิด รวมกันแล้วแปลว่า สุราเบียร์เครื่องมึนเมาต่างๆที่เป็นเหตุให้ใจกล้า ไม่รู้สึกตัวประมาทในกุศลกรรมทั้งหลาย เวรมณีได้แก่ เจตนาในมหากุศลที่งดเว้น สิกขาปะทังได้แก่ศีลข้อที่ต้องรักษา สมาธิยามิคือสมาทาน ความหมายทั้งบท ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลข้อที่มีเจตนางดเว้น จากการดื่มสุราเมรัยอันเป็นเหตุที่ตั้งแห่งความประมาทในกุศลธรรมทั้งหลาย องค์ของศีลข้อที่ดื่มสุราเมรัย บุคคลที่ละเมิดศีลข้อที่ดื่มสุราเมรัยมีองค์สี่คือ หนึ่ง สุราเมรยภาโว คือสิ่งที่เป็นสุราและเมรัย สอง ปิวิตุกามตา คือ มีความประสงค์จะดื่ม สาม ปิวะนัง คือการทำการดื่ม สี่ มะทะนัง คือ มีอาการมึนเมา ถ้าบุคคลใดที่ครบองค์สี่ของศีลข้อที่ดื่มสุราเมรัย ก็บุคคลนั้นก็เรียกว่าละเมิดศีลข้อที่ดื่มสุราเมรัย ถ้าบุคคลใดไม่ครบองค์สี่ของศีลข้อที่ดื่มสุราเมรัยนั้น บุคคลนั้นไม่เรียกว่าละเมิดศีลข้อที่ดื่มสุราเมรัย